สวัสดีค่ะ คุณคะมาเดี๋ยวเราไปที่แบบฝึกหัดของแม่มดเนาะซึ่งยังจำวิธีเปิดกันได้อยู่หรือเปล่าพจนานุกรมแม่มดน้อยนะมันอยู่ในตัวนะคะในช่องเก็บของข้างๆที่เป็นรูปของ quest นั่นแหละคุณเปิดขึ้นมานะรอบนี้เป็นของน้อง Durin ค่ะปริศนาของโลกนี้คือปลดล็อกตัวละครเลเวลของเลเวล70ของน้อง Durin เนาะให้เรียบร้อยนะคะคือคุณต้องมีตัวละครนั่นแหละถึงสามารถรับ quest ตรงนี้เสริมเพิ่มเติมได้ภายในพจนานุกรมก็คือมีข้อความที่ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งต้องนำมันไปมอบให้กับ Durin เราจะได้ต่อเนื้อเรื่องต่อจากอันเบโดไหมเนี่ยที่มีเซบาสเขาพูดถึงอ่ะแต่ไม่ได้ต่อก็ไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดการเสริมพลัง เราไม่มีกลุ่มดาวนะคะ <laughs> Durin ไม่ได้เพิ่มอะไรใช่ไหมก็น่าจะเพิ่มมาเรียบร้อยแล้วถ้าปลดล็อกนี้ก็จะต้องมี2คนแล้วเอฟเฟกต์พรสวรรค์ที่ได้เพิ่มเติมก็คือ ช่วงธาตุความมืดใช่ไหมเอ้ยธาตุแสงอ่ะจะยกเว้นช่วงระยะเวลาต่อเนื่องจะเพิ่มขึ้นเอฟเฟกต์ทั้งหมดอ่ะจะเพิ่มขึ้น 75% โอเคเรากดรับ quest เลยมัน <laughs> เด็กผู้ท่องไปในโลกหล้าหุยไปเลยแม่มดเอ็มหรือเปล่าอ่ะ เอ้าอยู่ตรงนี้ งั้นเดี๋ยวเราวิ่งไปละกันคุณไป อยู่ข้างบนเด็กผู้ท่องไปในโลกหล้าเราต้องไปที่ศูนย์บัญชาการกองอัศวินนะคะ เดี๋ยวมานี้ฮะปีนดีกว่า <laughs> ต้องไปที่ศูนย์คือ ไม่รู้ว่าน้องเขาจะอยู่ระหว่างโดนดุอยู่หรือเปล่าอะดิงั้นเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปข้างในแล้วตัดภาพไปก่อนนะ ที่สงสัยว่าน้องเขากำลังอยู่ระหว่างโดนดุหรือเปล่าอ๋อไม่ได้อยู่ระหว่างโดนดุใช่ไหมเพราะว่าเห็นน้องไปชอบไปเล่นกับน้องคลี
ルリン、ここにいたんだな。
บัดดี Durin อยู่ที่นี่เอง
旅人にパイモン。
เอาอยู่ในห้องอันเบโดนี่หว่านักเดินทางกับไปมอนเหรอทำไมมาที่นี่ได้
どうしてここに？
ひひ。
ห้องอันเบโดอยู่ชั้น2 นะคุณ
外はこんなにいい
ฮิฮิอากาศทางนอกมันดีขนาดนี้มาอ่านหนังสืออยู่ตรงนี้คนเดียวทำไมเรา
天気なのに、なんで一人で本なんて読んでるんだ？
それが、
คือว่าตั้งแต่ตอนที่ฉันมีโอกาสได้เข้าสังคมกับทุกคนในมอนสเตดมากขึ้น
モンドでみんなと交流する機会が増えたんだけど、僕はよくみんなの言った冗談を本気にしてしまうんだ。
ฉันก็มักจะเผลอคิดว่าคำพูดเล่นๆของทุกคนเป็นเรื่องจริงอยู่บ่อยๆนะ
例えばこの前、
อย่างคราวก่อนเห็นดอกไม้ที่สวยมากช่อหนึ่งในร้านดอกไม้
花屋でとても綺麗な花を見つけて、店主と話してたら、
พอฉันบอกเจ้าของร้านเขาก็บอกว่า
もしこの雑草が気に入ったなら、
นี่ถ้าเธอชอบวัชพืชพวกนี้ล่ะก็
ミントやスイートフラワーと一緒に花束にしたらどうかって、彼女の言った通りに花束を作ってみせたら、
งั้นก็ลองเอาไปจัดเป็นช่อกับมิ้นท์แล้วก็ sweet flower ดูสิ ผลก็คือ พอฉันจัดช่อดอกไม้ตามที่เขาบอกแล้วเอาไปให้เขาดูเขากลับทำสีหน้าที่น่ากลัวออกมา
怖い顔をされたんだ。
ปัญหาน่าจะเป็นที่ตัวเขามากกว่าหรือเปล่าหรือว่า Durin นี่เอกลักษณ์เฉพาะตัว ปัญหาน่าจะเป็นที่ตัวเขามากกว่า
アルベドによると、これは僕がまだ
หลังจากนั้นอันเบโดก็บอกว่านี่เป็นเพราะฉันยังไม่เข้าใจความหมายแฝงที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของทุกคนน่ะ
言葉の裏を理解できてないかららしい。モンドの文字を覚えたら、
หลังจากเรียนรู้
ここで本を読むといいって
อักษรของมอนสเตดเขาก็บอกให้ฉันลองอ่านหนังสือของที่นี่ให้มากขึ้นแล้วนะ
彼が勧めてくれたんだ。僕は物語の本から生まれた存在だから、
เพราะว่าฉันถือกำเนิดมาจากหนังสือนิทานก็น่าจะเรียนรู้กฎเกณฑ์ของโลกใบนี้จากหนังสือพวกนี้ได้เหมือนกันแหละ
この世界のルールも本から学べるはずだってね。気がついたらこんな時間まで読みふけってたよ。
กลายเป็นว่าฉันอ่านเพลินจนลืมเวลา จริงสินี่ยังไม่ได้ถามเลยว่าพวกเธอมาหาฉันมีธุระอะไรหรือเปล่า
あ、そういえば、僕に何か用があったのかな。
คือแม่มด
実はレインドットから伝言を預かってきたんだ。
คืออย่างนี้ที่จริงแล้วพวกเราเอาข้อความที่เรนดอตเตียฝากไว้มาให้คุณน่ะ
まさか、レインドットおばさんから。
ที่แท้คุณนะเรนดอตเตียงั้นเหรอ เป็นอะไรไปอ่ะ
いや、
ดูกังวล
ちょっと驚いただけ。
ไม่ฉันแค่แปลกใจนิดหน่อยอ่ะ คุณเรนดอตเตียเป็นเพื่อนของคุณแม่
レインドットおばさんはお母さんの友達で、
ของแม่มดเอ็มอ่ะ
かつてこの世界に存在していた
แล้วก็เป็นผู้ให้กำเนิดมังกรร้ายที่อยู่ในโลกใบนี้มาก่อน
魔竜の母で、僕はその運命にとって変わってしまった。
ส่วนฉันก็แค่มาแทนที่โชคชะตาที่ควรจะเป็นของมัน
だからもしおばさんが僕のことを嫌ってたら、
เพราะงั้นถ้าคุณน้าจะเกลียดฉันขึ้นมาฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำไง
どうすればいいかわからないんだ。
เขาไม่น่าใจแคบไหม
心配すんなって。
Durin ไม่ต้องกังวลนะไม่ใช่เรื่องร้ายอะไรแน่นอนนะอีกอย่างพวกเราก็อยู่ด้วยนะ
絶対悪いことじゃないぜ。オイラたちもついてるしな。
そう言ってもらえると、
วิพอได้ยินพวกเธอพูดแบบนี้แล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยล่ะ
随分気が楽になるよ。それなら開けてみよう。
ถ้าอย่างนั้นจะลองเปิดมันดูนะครับ เปิดเลยฮะ โอ้โห มาเขียนอะไรไว้เยอะแยะเดี๋ยว อ้าว แล้วนี่คือเราโดนวาร์ปอีกแล้ว เหมือนตอนโมนาเลยคุณ เอ๊ะ ตอนเวนตี้ก็วาร์ปไม่ใช่เหรอ
うわ
มีตอนอันเบโดไม่ได้วาร์ป
ここどこ
หวานี่มันที่ไหนเนี่ย
だ？この辞典、また
พจนานุกรมเล่มนี้พาเรามาที่แปลกๆอีกแล้วนักเดินทาง
オイラたちを変な場所に連れて
ここ、
ที่นี่เหมือนจะมีกลิ่นของคุณแม่เลยแหละ
なんだか、お母さんの匂いがする。
変な猫が出てきたぞ。
ว้าว มีแมวท่าทางแปลกๆโผล่มาด้วย เอาคุณเซบาสสวัสดีฮะ เราเพิ่งเจอกัน ไปใน quest ก่อนหน้านี้ ข้ามไปอีกหนึ่ง quest คือเป็น quest โมนามันมาขั้น เอา เพชรเจอกันอีกแล้วนะเซบาส
レインドット様の命令で伝言を届けに来た。
เอะ ฉันรับคำสั่งจากนายท่านเรนดอตเตียให้นำข้อความมาส่งมอบ
古本。
โอ้โหแล้วแอมอีกรอบ
はじめまして。
ยินดีที่ได้พบกันเป็นครั้งแรกนะ
まだ君のことをどう呼ぶべきかわからないが、
ฉันยังไม่รู้เลยว่าจะเรียกเธอว่าอะไรดีแต่ในเมื่อเธอเป็นลูกของเอ็ม
M の子であるなら、とりあえずチビドゥリンと呼ばせてもらおう。
งั้นฉันขอเรียกเธอว่าเจ้าหนู Durin ก็แล้วกันนะ
体はずいぶん小さく見えるが、
ถึงร่างกายจะดูเล็กลงไปมากก็เถอะ แต่พลังของเด็กคนนั้นที่หลงเหลืออยู่ในสายเลือดของเธอ
君の血に残っているあの子の力は
กลับไม่ได้น้อยลงเลยสักนิดละนะ
全く小さくない。あの子は腐食層の不完全な造物だから、
เด็กคนนั้นเป็นผลงานที่ไม่สมบูรณ์จากฮิวมัส
自身の力を支配する
เพราะงั้นเลยขาดเจตจำนงที่จะควบคุมพลังของตัวเอง
意志が欠けてた。意志を持たない子が
เด็กที่ขาดเจตจำนงแต่กลับได้รับพลังที่เกินกว่าจะรับไหว
限界以上の力を与えられ、
เลยถูกพลังนั้นบิดเบือนและกลืนกินจนต้องเดินไปสู่จุดจบที่ถูกลิขิตไว้
そのせいで力にねじ曲げられ、飲み込まれ。君は腐食の血を超え、
อันเบโดบอกว่าเธอได้ก้าวข้ามสายเลือดแห่งฮิวมัส
彼に近い存在だとアルベドは言ってたが、
และกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับเขา
それは彼個人の意見で、
แต่นั่นมันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของอันเบโดเท่านั้น
まだ私の認めたところではない。
ยังไม่ได้รับการยอมรับจากฉัน
私は絶対的な事実にしか動かされない。
ฉันจะถูกโน้มน้าวได้ด้วยความจริงสมบูรณ์เท่านั้น
見る必要がある。
ฉันจำเป็นต้องเห็นด้วยตาตัวเอง
さあ、
ใช้โอกาสนี้ซะสิลูกของเอ็ม
M の子、今この場で
พิสูจน์ให้ฉันเห็นที่นี่เดี๋ยวนี้เลย
私に証明してみてくれ。
อยากเห็นอะไรฮะ หัวทำไมจู่ๆมี monster โผล่มายั่วเยี้ยเลย
これがおばさんの求める証明？
นี่คือหลักฐานที่คุณต้องการใช่ไหมคุณนะเรนดอเตีย
じゃあ、
ได้เลยฮะคอยดูเถอะ
よく見ててね。
นี่แน่ อุ้ย แป๊บนึงนะ คนนี้ยิงฮะ ยิงเลยฮะ น้อง Durin สู้ๆ
体の中の力が
พลังในร่างกายกำลังค่อยๆปลดปล่อยออกมาฮะ
解放されてくみたい。
แป๊บนึงนะ ขออีกหน่อยได้ไหม โอ้โห ขออีกหนึ่งอันไม่ได้เหรอ Durin ขออันติอีกหนึ่ง <laughs> คือ
だんだん楽になってきた。
อันนั้นมันหมดอ่ะ รู้สึกว่าทำได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวให้น้องเขาช่วยฮิวให้ก่อนเนาะ ให้ Durin มารับฮิวไปก่อน เอ้า ไม่ให้ใช้ Durin เราด้วย
どうやら今回は
ดูเหมือนว่าคราวนี้อันเบโดจะไม่ได้ดูผิดไปสินะ
アルベドの言う通りだったようだ。
おい、こんな不意打ちやめて
เฮ้ยคราวหน้าช่วยเลิกจู่โจมกระทันหันแบบนี้สักทีได้ปะเนี่ย
でも、彼らを倒した後、
แต่รู้สึกว่าหลังจากได้โค่นพวกมันแล้ว
体の中の力をもっと自在に操れるようになった気がするよ。
ฉันก็เหมือนจะควบคุมพลังในร่างกายได้ดีขึ้นแหละ ฮ่า ดีจังฮะ
実は君のことを聞いて、
ที่จริงหลังจากที่ฉันได้ยินเรื่องของเธอฉันก็ได้เตรียมเทคนิคที่สามารถผนึกพลังมืด
血液にあるあの暗黒の力を封じる術式を用意したんだ。
ในสายเลือดของเธอเอาไว้ กะว่าจะถือโอกาสนี้มอบมันให้กับเธอนะ
この機会に渡そうと思ってな。当然
แน่นอนว่าการใช้เทคนิคนั้นต้องจ่ายค่าตอบแทนที่สาสมกัน
その術式を使えば相応の代償が伴う。
ถึงจะช่วยรักษาการมีอยู่ของเธอในแต้แวดไว้ได้
テイワットでの存在は保てるが、
แต่มันก็จะทำให้ความเชื่อมโยงระหว่างเธอกับโลกใบนี้อ่อนแอลง
世界とのつながりを削ってしまう。何せ
อ๋อนี่ไง
君はM の子だ。
ลายหลังเขาจริงด้วยคุณ
力をうまく扱えないせいで
แล้วก็มี ตราเหมือนของอันเบโดด้วยนะคือ
あの子と同じ運命をたどることになったら
ตาประทับ <laughs> ยังไงเธอก็เป็นลูกของเอ็มนี่นะ
M に申し訳が立たない。
ถ้าต้องมาลงเอยเหมือนเด็กคนนั้น เพียงเพราะพลังที่จัดการไม่เรียบร้อยพวกนั้น แล้วก็ฉันคงรู้สึกผิดต่อหล่อนมากแน่ๆเลย
でも今になってみれば私の心配は無用だったようだ。
แต่ดูเหมือนตอนนี้ฉันจะกังวลเกินไป
M はすごいな。
เอ็มก็เป็นแม่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
私よりずっと母親らしい。
ทำหน้าที่ได้ดีกว่าฉันเยอะเลย อ้าว รู้ตัวนี่นะ <laughs> ตอนนี้ฉันตั้งตารอเลยล่ะ
君がどこまで成長するのか楽しみにしてる。
ว่าเธอจะเติบโตไปได้ถึงขั้นไหน
この世界に溶け込むことができた
สิ่งมีชีวิตจากการเล่นแร่แปรธาตุที่หลอมรวมเข้ากับโลกใบนี้ได้อย่างแท้จริง
錬金生命体はどのようにして人間社会で自分の居場所を見つけるのか。
จะค้นพบที่ยืนของตนเองในสังคมมนุษย์ได้อย่างไร
このような実験はまだしたことがない。
การทดลองแบบนี้ฉันยังไม่เคยทำมาก่อน
もしかすると
บางทีฉันอาจจะได้คำตอบที่
君から思いがけない答えを
คาดไม่ถึงจากตัวเธอก็ได้ล่ะนะ
得られるかもしれない。
でも、
แต่
Durin
นี่แต่คุณ Durin ไม่ใช่การทดลองอะไรนั่นนะ
は実験体なんかじゃなくて、
เขาเป็นเพื่อนคนสำคัญของพวกเราน่ะ
オイラたちの大事な友達だからな。
よくわからないけど、
ถึงผมจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็ขอบคุณในความหวังดีนะครับ
気持ちは嬉しい。レインドットおばさんには感謝だね。
คุณน้าเรนดอตเตีย
<coughs> レインドット様からは以上だ。
ที่กล่าวมาทั้งหมดคือสิ่งที่นายท่านเรนดอตเตียได้กล่าวไว้นะแอมแอมเหนื่อยแย่เลยนะ
もう初めてじゃないけど、
ถึงจะไม่ได้เจอกันเป็นครั้งแรกก็เถอะแต่แมวที่เลียนเสียงคำพูดของคนอื่นได้เนี่ย
人の話し方を真似できる猫って、やっぱりちょっと珍しいな。
ยังไงก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่หาดูยากอยู่ดีนะ
私を普通の猫と一緒にするな。
อย่าเอาฉันไปเปรียบเทียบกับแมวธรรมดาทั่วไปเด้
それに
ไม่พอใจ
生物学的に見ても私は錬金生物であって猫とは言えない。
อีกอย่างถ้ามองในแง่ชีววิทยา ฉันที่เป็นสิ่งมีชีวิตจากการเล่นแร่แปรธาตุก็ไม่นับว่าเป็นแมวน่ะ
君が空飛ぶフライムと同類ではないようにな。
เหมือนกับเธอแล้วก็สเปกเตอร์ลอยที่ลอยไปลอยมาพวกนั้นก็ไม่ได้จัดว่าเป็น
そうだろ？
ん？
พวกเดียวกันนะ
なんでフライム？
เอ๊ะสเปกเตอร์อะไรกันรู้สึกตลอดเลยล่ะแล้วเดินทางว่าเจ้านี่ชอบพูดจาเหมือนมีอะไรซ่อนเร้นนะแต่มันไม่รู้ก็ดีแล้ว
こいつの言ってること、なんか含みがあるような。
なるほど。これが言葉の裏ってやつだね。つまり、
คือถ้ารู้ จะขำ ฉันรู้นะนี่คือความหมายแฝงใช่ไหม
セバスが言いたいのは。
ถ้างั้นเซบาสก็คงเอา Durin เกิดรู้เฉย อย่าพูด
おい、どういう意味だよ。
เฮ้ย นี่พวกเธอหมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ
ああ、そうだ。
อ๋อจริงสิ
レインドット様が不要と言ったんだ。
ในเมื่อนายท่านเรนดอตเตียพูดแบบนั้นแล้ว
この術式は破棄しておこう。
งั้นฉันขอทำลายเทคนิคที่ไร้ประโยชน์นี่ทิ้งก็แล้วกันนะ
レインドット様が誰かを気にかけるなんてそうあることではない。
โอกาสที่จะทำให้นายท่านเรนดอตเตียต้องเป็นกังวลนะมีไม่บ่อยหรอกนะ
君には期待してるぞ。
ฉันคาดหวังในตัวนายมากเลยนะหนุ่มน้อย
さて、もう行かないと。
เอาละ ฉันต้องไปแล้ว
他にも伝えるべき伝言がある。
ฉันยังมีข้อความอื่นที่ต้องไปส่งอีก
またどこかで会うかもな。
ไม่แน่ว่าพวกเราอาจจะได้เจอกันอีกก็ได้ ปริศนาของโลกนี้เสร็จสิ้นข้อความอื่นของเซบาสนี่ปลดล็อกพรสวรรค์เพิ่มเติมแล้วเนาะข้อความอื่นของเซบาสน่าจะหมายถึงน้องคลีคุณ <laughs> ใช่ไหม แล้วคือเราไม่มี <laughs> น้องคลีไงล่ะ นี่แน่ ยิงได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละ น่าจะไม่ได้คุณ ที่เหลือน่าจะตกใจกันหมด <laughs> โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะโหคลิปมันสั้นลงเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้อ่านว่าความสามารถ Durin เป็นยังไง ไหนขอดูหน่อยมันปลดล็อกแล้วอ้าวคนนี้ได้รับเดี๋ยวค่อยให้ละกันนะ ปลดล็อกแล้วก็จะมาอยู่ตรงอันนี้ต้องมีตัวละครมนตายอย่างน้อย2ตัว แล้วก็ อันนี้โห ก็จะเกิดเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันไปนะคะ เป็นพลังมังกรเพลิงสีขาว เกิดปฏิกิริยาติดไฟ หรือความเสียหายไม้ก็จะได้เพิ่มขึ้น ส่วนมังกรการกัดกร่อนก็ความเสียหายจากปฏิกิริยาระเหยเพิ่มขึ้น40 ละลายก็เพิ่มขึ้นอีก40 ว้าว สุดยอดไปเลยคุณ ส่วนกลุ่มดาวไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน เพราะว่าน่าจะเขาน่าจะคิดไว้แล้วคุณ <laughs> น่าจะไม่ต้องมาเพิ่มเติม แบบฝึกแม่มดอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้เก็บแบบนี้ โอเคอ้าวเดี๋ยวต้องชาร์จเต็มที่ก่อน ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อ๋อนะไอ้หนู <laughs>